สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา ดูนะครับว่าการตอนหน่อใหญ่และการตอนหน่อเล็กนะครับ เล็กระดับขานะครับ แล้วก็ระดับ เท่าถังนะครับใหญ่นะครับ เท่าคู่ถังนี้ใหญ่นะครับผม ว่าเวลาตัดนะครับมันจะลำบากมากนะครับ เรามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า อันที่เราตอน หน่อใหญ่นะครับหน่อใหญ่แล้วก็การตัดนะครับ แล้วก็การ ตอนหน่อเล็กนะครับผม อันนี้ หน่อใหญ่นะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็เป็น อัมเอสดาฮานนะครับอัมเอสดาฮานที่เราตอนไว้นะครับ แล้วก็ มีสี่หน่อนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เราตอนไว้สี่หน่อ เราใช้เวลาตัด ประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับเนี่ย เพราะว่ามันรากมันลงดินก็มีนะครับผม ก็ใช้เวลาสี่ สี่ถึงห้าชั่วโมงนะครับ แล้วเวลายกนี่โอ้โหหนักมากนะครับ ยกสองคนนี้แขนแทบหลุดนะครับ สำหรับ หน่อเล็กนะครับ หน่อเล็กก็ เราจะลงไว้ท้ายคลิปนะครับ เราจะไม่ตัดต่อเลย เราจะถ่ายให้ดูนะใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีนะครับผม แต่อันนี้ใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ในการตัดสี่หน่อนะครับผม แล้วก็ เวลายกไปโอ้โหโคตรลำบากนะครับนี่ ยก กันแบบแขนหลุดไปเลยอะนะครับ จริงๆหน่อใหญ่ขนาดนี้นะครับ มันต้องมีเครื่องทุ่นแรงนะครับ แต่ สำหรับเราไม่มีนะครับ ก็เลยยกลำบาก อ่ะนี่นะครับ เราจะไม่ตัดต่อเลยนะครับ เราจะ ตัดให้ดูเลย อันนี้คือหน่อเล็กนะครับ ที่เราตอนไว้นะครับ แต่มันก็แตกต่างกันนิดนึง อันนี้เป็นหน่อลอยนะครับ แต่ที่สี่หน่อใหญ่นั้นก็เป็นหน่อดินนะครับผม นี่นะครับ เราใช้แค่เสียมนะครับ กับค้อน นะครับ ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอามาให้ดูการเปรียบเทียบนะครับว่าเวลาการทำงานนะครับ ก็จะง่ายสำหรับหน่อใหญ่นี้ก็เวลาเอาไปปลูกหรือเอาไปชำนี่ก็ ลำบากนะครับ จริงๆเขาฟื้นยากมากนะครับ ต้นใหญ่ๆหน่อใหญ่ๆนะครับ เวลาเอาไปชำแล้วมันฟื้นยากมากนะครับ สำหรับหน่ออย่างนี้ เอามาชำก็ไม่นานนะครับ ก็ ฟื้นนะครับ เอามาชำแทบจะไม่สุดเลยนะครับนี่ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ